นี่จ้ากะเพราหมูสับเฮาจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วฮ้อนๆเลยเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมาเด้อสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเอ็ดผัดกะเพราจ้ะตาโลเจอดังไฟให้ไปสิผัดกะเพราเด้อมื้อนี้หั่นนี่เตาเอามาแต่ไทยเด้อจ้าหอบกันมาหั่นเอาพากันหอบเตามา <laughs> สิทอดไข่ดาวก่อน นี่ โอ้ยสมาหนาวแท้เด้เอาติดซูปิว หนาวเด้อจ้าหนาวบ่แม่นบ่หนาวได้นี่ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิตีไข่ลงไปฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยไฟคือฮ้อนแท้เนาะเด้อจ้าสิทอดไข่ดาวก่อน กระทะอันนี้ก็เอามาแต่ไทยเด้อจ้าเด้อพากันหอบทั้งเตาทั้งกระทะมาจ้ะคือติดกระทะเนาะคักแท้เด้อเตานี่เด้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยไข่อยากติดกระทะจ้ะค่อยๆซออ้ออันนี้บ่แม่นของของมันเนาะจ้ะเนาะมันน่าสิเป็นไอ้ตะหลิวแบบสแตนเลสหั้นนะกาสปอร์ไปไว้ความจ้อยอ้าวมาจ้าสิผัดกะเพราเด้อบัดนี้ตำมะเผ็ดเรียบร้อยแล้วจ้าสิขวดมะเผ็ดบัดนี้นะจะมาล่มแท้กินพริกเอาหมูลงไปหมูสับ เติมน้ำลงไปก็จักหน่อย <laughs> ควันไปหาแต่เราเจอเบิดบ่เผ็ดเนาะมาเบิ่งผัดกะเพราเด้อเดี๋ยวตำใส่เมื่อกี้นี่ก็สิมาปรุง ใส่รสดีโอ้ยขึ้นละลงหลายเนาะซีอิ๊วขาวซอสหอย คนคนคนใส่น้ำหลายโพดเมื่อกี้ ใส่ซีอิ๊วดำจักหน่อย เพิ่มสีสันเนาะใส่ลงไปจักหน่อย น้ำหลายหลายเดี๋ยวผัดให้มันแห้งก่อนจักหน่อยเนาะ คนคนคนจ้ากะเพรานี่แซ่บแน่นอนควันรุ่นนี้หัน <laughs> โหระพากะเพราโหระพาฝรั่ง แต่กินก็คล้ายๆกะเพราจ้ะแต่ว่าอ่อนกว่าดีว่าน่ะนะน้ำลายไหลละจ้ะเฮ้ย <laughs> นี่จ้ากะเพราหมูสับเฮาจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วฮ้อนๆเลยเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมาเด้อฮ้อนๆเลยกับไข่ดาว น่ากินมากเลยนะ สุเจ้าเบิงหิมะตกจ้า ผัดกะเพราแล้วพอดี